อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนอัตเตาฟิกีฮ์อิสลามียะห์ ดิฉันชื่อนางสาวซิตีคอลียะห์ วาจิ
กับผมชื่อนายอัลบาซิร หะยีมะลี
พวกเราได้หัวข้อจากวิทยากรคือ ในการทำกิจกรรมวันนี้พวกเราได้ความรู้อะไรบ้าง ก็คือ
1. การตื่นเต้น รูปแบบในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่มีความตื่นเต้นตลอดเวลา
2. กลมกล่อม ได้รับความสามัคคีกันในกลุ่ม ได้รับความรู้และข้อมูลต่างๆ อย่างละเอียด รวมไปถึงสร้างสรรค์ ทำให้มีความสุขในการทำกิจกรรมค่ะ และ 3. ความประทับใจ เช่น การสอนที่เข้าใจง่าย บรรยากาศในการทำกิจกรรมสนุกไม่ตึงเครียด วิทยากรมีความเป็นกันเอง ทำให้เด็กกล้าพูดและกล้าแสดงออกค่ะ สำหรับวันนี้พวกเรา
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ค่ะ